ขอบคุณค่ะ Attention, please
สำบายดีและสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมบาร์ปีเตอร์อยู่ที่หมอชิตนะครับ ตรงข้ามกับสวนจตุจักรนะครับ ตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้อง อยู่บนสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ สถานีหมอชิตนะครับผม ก็บ่าวปีเตอร์จะถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องรับชมเลยครับ พี่น้องครับผมอันนี้ก็คือ ที่ลานจอดรถนะครับนะ อยู่ที่หมอชิตนะครับผมก็เยอะหนาแน่นมากนะครับว่า ผู้ท่องและ มาท่องเที่ยวและหรือมาซื้อของ มาเที่ยวสวนจตุจักรก็มาจอดที่นี่นะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นรถส่วนตัวนะ ถ้าเป็นรถบุคคลนะครับผมก็มาจอดที่นี่นะครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งตึกเลยพี่น้องครับผมว่า สวยงามนะครับผม นี่พี่น้องมีแต่ตึกนี่พี่น้องครับผมไม้งามพี่น้อง รถ ห้องจอดรถก็ใหญ่มากพี่น้องเอ้ยยาวขนาดเลยพี่น้องเนี่ยบ่าวปีเตอร์เก็บภาพบรรยากาศ ถ่ายให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับผม นี่นะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับยาม แลงๆนะครับผมวันอาทิตย์นะครับ นี่เป็นตึกนะครับผม สวยงามนะครับผม บรรยากาศ อืมพี่น้อง นี่ก็จะเป็นรางรถไฟนะครับผมมองจะเป็นสกายวอล์กเด้อครับผม นี่ครับผม จะเป็นน้ำพุนะครับ สวนจตุจักร ว้าว นี่กับผู้โดยสารกำลังจะรอรถไฟฟ้านะครับ
กรณีตรวจพบว่า
ฝั่งโน้นจะไปทาง
ท่านใช้บัตรผิดประเภทเจ้าหน้าที่จะระงับบัตรโดยสารไม่คืนเที่ยวเดินทาง
ลาดลาดพร้าวนะครับทางผู้ชม ฝั่งนี้จะกลับ
และปรับเป็นจำนวนยี่สิบเท่าของอัตราค่าโดยสารสูงสุด
สยามนะครับ สยามพารากอนนะครับผม ฝั่งนี้นะฝั่งที่ปีเตอร์ยืน อยู่จุดนี้นะครับผม
Attention please. Passengers are requested
นี่ สยามพารากอ
to only use card in accordance with terms of use.
นนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ
Please cooperate by presenting will result in together with any remaining interest. In addition, a fine of not exceeding twenty times the maximum fare will be imposed.
เนาะ เยอะพี่น้องเยอะที่เป็นไงครับ
ตอนนี้รถไฟกำลังจะมานะครับท่านผู้ชม สายสี สีน้ำเงินนะครับ มาแล้วครับ แป๊บเดียวก็มานะครับ โอ้ยยาวมากเลยพี่น้องครับ นี่กำลังออกไปนะครับท่านผู้ชม นะวิ่งแป๊บเดียวพี่น้อง ไวมาก ไปแล้วครับ ไปรับชมตึกต่อพี่น้อง ตึกเมืองไทยนะครับ ก็เสียงลมพัดก็ขออภัยนำเด้อครับผม
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยของท่าน ขอความร่วมมือผู้สูงอายุ ผู้ที่มีสัมภาระขนาดใหญ่หรือรถเข็น ให้ใช้ลิฟต์แทนการใช้บันไดเลื่อน ขอบคุณค่ะ
อันนี้บ่าวปีเตอร์ก็ บ่รู้กันว่าเป็นตึกอิหยังนะครับ
Attention please. Your safety. The elderly and passengers traveling with luggage or stroller are advised to use lift instead of escalator.
สวยงามนะครับผม
Thank you for your cooperation.
โรงจอดรถ หลายนะครับเนาะโรงจอดรถนะครับ หมอชิต อันนี้เป็นรถบุคคลนะครับ เป็นโรงจอดรถอยู่ที่สวนจตุจักรหมอชิตนะครับ หมอชิต มีหลายกระบวนนะครับ ประมาณสามนาทีก็มานะครับ จอดรถนะครับ มากับบ่าวน้องบ่าวผู้ไทยนะครับผม เห็นบอกพี่น้องกำลังจะมานะครับ รถไฟมาแล้วครับ
แม่นบ่
แมน
ผู้โดยสารโปรดทราบ
อืม
กรุณายกสัมภาระลงสู่ประตูอัตโนมัติขณะเดินผ่าน ขอบคุณค่ะ Attention, please pick up your luggage when
บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ หมอชิต